ย่างไปย่างมา เริ่มไหม้แล้วครับผม สวัสดีครับผม วันนี้พบกับเมนูต๋ำเขียดครับผม น่าจะต้องจัดการเองนะครับผม ช่วงนี้บ่ได้แวะไปหานันเอ็มเลย โควิดครับผม ครับ บ้านไผบ้านมัน จัดไปครับผม ผลงานครับผม จากป่าสับปะรด ปื๊ด ลอมแหลม ลอมแหลม 10 ปลายครับผม น่าจะได้สักคาบหนึ่งอยู่ ได้อึ่งมาสี่ตั๋ว เดี๋ยวจะมาย่างและต๋ำกั๋นแหมกำครับผม ขั้นตอนบรรจุอึ่งใส่หีบนะครับผม เอาอึ่งก่อนแล้วกั๋นเนาะ ได้อยู่ สี่ตั๋ว ปึ๊บ เขียดตั๋วใหญ่ ปึ๊บ ย่างไปย่างมาก็ได้สองไม้อยู่นะครับผม สวยงาม เดี๋ยวจะมาย่างกั๋นแหมกำครับผม ดังไฟก่อนครับผม จะปิ้งเขียด พร้อมย่าง จัดไปครับผม ย่างให้สุกเลยครับผม จะได้บ่เสียเวลาเอามะเขือลงไปหมกด้วยครับผม จัดไป ย่างไปย่างมา เริ่มไหม้แล้วครับผม น่าจะได้ที่แล้วครับผม ปอ พริกแตกเรียบร้อยแล้วครับผม บ่มีไม้เสียบพริกอะ ต้อง DIY แล้วครับผม พริกเริ่มได้ที่แล้วครับผม สวยงาม ปอ อยากเข้าแล้ว <laughs> สุกแล้วก็พร้อมต๋ำครับผม เดี๋ยวจะคั่วก่อน เอาขี้ออกก่อนครับผม ตอนนี้ก็ขั้นตอนก๋านบิขัวครับผม ตอนนี้ไข่แน่นอนครับผม เน้นๆ เต็มเคี้ยวนะงานนี้ครับผม บิเสร็จเดี๋ยวจะมาต๋ำกั๋นทำกั๋นครับผม ตอนนี้ก็พร้อมต๋ำแล้วครับผม ใส่เกียร์ลงไป นักล้ำเหมือนกั๋น ใส่ข่าครับผม ต๋ำก่อน ใส่เขียดลงไปครับผม สวยงาม ต๋ำหื้อเรียกครับผม พร้อมแล้วใส่พริกลงไปครับผม ส่วนตั๋วชอบแบบบ่ค่อยหื้อมันเรียกหลายครับ จะได้มีจิ๊นเขียด คบใส่จิ๊นเขียดพ่องเนาะ ต๋ำหื้อเรียกไปเลยครับผม ปื๊ด หอมเตียม ไป มะเขือ สองแก่น ลุย ครั้งแรกของหนานนึ่งนะครับผมนี่นะ ตอนนี้ก็เรียกได้ทีแล้วครับผม หน้าต๋าปอได้อยู่นะครับผม ครั้งแรกครับผม ปกตินี่ต้องเป๋นหนานเอ็มนะครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม หน้าต๋าเป๋นได แคนๆ จะนี่นะครับผม สีสันใจ๊ได้ จัดจ๋านได้แม่ไข่ เอ้า เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะมาจ๋ามกั๋นทำกั๋นครับผม ต๋ำเขียด ครั้งแรกของหนานนึ่งครับผม ตอนนี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับผม เหงื่อแตกเหงื่อแตน วันนี้ฉายเดี่ยวนะครับผม ต๋ำเขียด เน้นๆ ไป กับหน่อไม้ด้วยครับผม จัดว่าเด็ด ตัวนี้ไข่เน้นๆ ครับผม เฮาจะกิ๋นแบบ โชว์ไข่ด้วยครับผม ไข่เขียดนะครับ บ่ใจ้ไข่ผมนะครับผม <laughs> ง่อมใจ๋ไว้นะ หาอยู่คนเดียวนะครับผม ไป เอามาไป ผักกระถินเข้ากั๋นนะครับผม กับต๋ำเขียดนะ กิ๋นบ่เสี้ยงเลยนะนี่นะ คิดถึงนายเอ็มหนังกบเลยครับผม ช่วงนี้โควิด ต้องบ้านใผบ้านมันก่อนนะครับผม บอกเลยว่าดี เวรี่กู๊ดครับผม กิ๋นคนเดียวง่อมหน่อย <laughs> ไปหลุดเซ็งเหรอ ก็ไปหาเขียด ปลาสับปะรดมาครับผม ก็แก้ง่อมแก้เหงาไปนะครับเนาะ ก็ถือว่าส่องสองรอบครับผม ก็จะได้คาบนึ่ง เพราะว่าระยองเคอร์ฟิว 3 ทุ่ม สัก 2 ทุ่มป๋าย เฮาต้องออกจากโมงแล้วครับผม ก็เลยต้องหีบส่องหีบกลับนะครับผมเนาะ สถานการณ์ช่วงนี้ก็หนักหนาอยู่ครับผม ก็ทุกพื้นที่ก็เฝ้าระวังนะผม ระมัดระวังตั๋วเนาะ แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคลัสเตอร์บ้านคึงด้วยนะครับผม เปื้อนผม เปื้อนเอ็กก็อยู่หั้น ก็ฮู้สึกว่าเป๋นห่วงเหมือนกั๋นนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็เป๋นห่วง แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อบ้านคึง บ้านเฮาตวยครับผม นาน้อยเฮานะครับผม ก็หันว่ามีโรงพยาบาลสนามตี้ 2 ก็หันคุณพิมรี่พายมาแป๋งหื้อเนาะ ก็คือสนับสนุน ก็ขอบคุณคุณพิมรี่พายด้วยครับ ตี้มีน้ำใจ๋หื้อกับคนนาน้อยเฮาเนาะ เฮาก็ต้องดูแลตั๋วเองในส่วนนึ่งตวยครับผม ปี๋ใหม่หรือสงกรานต์ก็อาจจะได้ปะกั๋นตี้นาน้อยนะครับผม ช่วงนี้ก็ไปบ่ได้แต๊ๆ ถึงแม้จะฉีดไปแล้วสองเข็ม แตงดังไปแล้วหลายรอบ ก็คือคนตี้ฉีดเนี่ยคือ ถ้าเต้าตี้ทราบข่าวมาแต๊ๆ คือบ่ต๋ายนะครับผม แต่สามารถติดเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อได้ ก็เป๋นห่วงคนตังบ้าน ช่วงนี้ก็ยังบ่กลับเตื้อก่อนแล้วครับผมเนาะ ไว้ปะกั๋นต๋อนตี้มันโล่งแต๊ๆ ก่อนครับผม ต๋อนนี้ก็ขออนุญาตไปกิ๋นต๋ำเขียดครับผม สวัสดีครับ